สวัสดีครับพี่น้องช่องเลาะหมอลำแฟนคลับช่องเลาะหมอลำมื้อนี้คลิปนี้สิพามาเลาะบ้านฮัก วี พี วี นะรบดินทร์กับน้องปามี่ซึ่งคลิปที่ผ่านมาเออแอดมินก็ได้เฮ็ดให้ได้เบิ่งได้ชมกันแล้วพระเอกวีก็ตอบกับบอสบอยไปแล้วว่ารักจริงหวังแต่งเออพร้อมที่สิมีเลื่อนหออยู่น้ำกันอยู่ The Boss Home The Boss Home สารคามนี่แหละดังนั้น ถือว่าเป็นข่าวดีพี่น้องก็ลุ้นกันไปว่าช่วงปิดวงอาจสิมีข่าวดี แต่เมื่อวานไปเล่นอยู่จังหวัดอุบลราชธานีก็เลยเอาบรรยากาศหยิบมาฝากแฟนคลับช่องเลาะหมอลำได้เบิ่งได้ชมเพิ่นเอาอีหยังมาฝากกันพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่ง
เอามาพี่
อุ้ยอย่าบอกว่าได้จะคลิปถอมาเห็นเจ้าลงมาสัตว์
วัด
เด็กกูละ สี่ห้าร้อยคลิป
จากโจมันคักเด้อ
กดกระดิ่งให้แล้วขอบคุณนะ
แล้วทำไมคนดูเยอะจัง
โอ้ยหลอดไฟถอดไหม
ก็มาจากน้องไง อันนี้เขาเรียกว่านะอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะวิวัฒวิ
เอ้ย
วินันอัน
จะขึ้นจะขึ้นเวทีแล้ว
ขอบคุณอนันทนาอีหยัง
ก็ยังมาเติม พลังให้กันด้วย
เพื่อนว่าอย่าง อนันทนาการ
ไม่รู้อย่าทำไอ้นึงเป็นใบไม้
นันทนาการ
นั่งนึงเป็น
ดอกไม้
ดอกไม้ ไอ้เขียวเป็นแมงบงน้องแดงเป็นดอกกุหลาบ
อุ้ย
คุณไปเลยจ้ะ ที่ไม่มีอะไรให้นะ
ไม่เป็นไร
มีแต่ใจล้วนๆ
โอ้
สอกหาอย่างกระบอกมี <laughs> เพราะวันนี้เที่ยงคืนเขาบอกว่าเขาบอกว่าอยากไลฟ์ TikTok ไลฟ์ TikTok ไว้อวย
มาเขาจะมาอวยพรวันเกิด
จะขึ้นเวทีแล้ว
ไว้อวยพรวันเกิดให้น้องมี่
จะขึ้นเวทีแล้วหนูยังแวะมาอยู่คิดถึง
เอาก็ตอนแรกว่าบ่เปิดงานหนูก็ใส่สุดแล้ว
เออ วันนี้เพิ่นเปิดงานก็เลยมีเวลาก็เลยแวะมา กินเขาไปหลัง
กินแล้วค่ะ
จ้ะย่ำว่างเพิ่นก็มาหากัน
นั่นมักม่วงก็บุกกิน
ย่ำบ่ว่างเพิ่นก็อยู่ไผอยู่มันเพราะว่าตามเวียก น้องนะซื้อของมาฝากเจ้าแต่เจ้านะเอาของแม่มาฝากให้น้อง
เอา
โอ้ยอีหยังเอาถิ่มแล้วก็
เอาแปรงเอาแปรงแต่งหน้าแล้วไปซักให้แน่
เอา
ภาพแต่งหน้าเพิ่นแล้ว
มันยังขังไง
หนูควรมาดูแลเรื่องนี้ให้พี่เขานะ
จริงๆมัน
เพราะว่ามันแบบดูสิสภาพอะ
อย่าว่าสันว่าซีแต่หนูกับว่าเห็ดกักเถือ
โอ้
เหมาะสมกับใบหน้า
ก่อน โอ้ น่ารัก
เรื่องเสือล่าเนี่ยอะไรนี่
เธอน่าจะบ่กินหนาเจ้าเนาะ
ว่าละ ลามันไม่ชอบอยู่หน้าฉัน
กินข้าวแล้วบ่จ้ายูทูบเบอร์ โอ้
ทองใครอองฟองอยู่
กระจกนี้ส่องแล้วสวยมันก็สิ
รักกูหลงกู
ก็สิมีน้ำหอม ฉีดเข้าปากหนู เข้าปากหนูเต็มๆเลย
หัก
น้ำหอมมหาเสน่ห์ด้วยน่ะ
หักแบบบ่ลืมหูลืมตาเลยนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
เอาไว้ก็ได้
ฉีดเข้าปาก
เสียงไม่ปอดมันแย่เออไม่ ตาจมมดแล้วมัน เนี่ย ตายโลดตะบฉีดตะบฉีดน้ำหอมม่อนใส่เขาเขากับมากหัวปั๊มหัวปั๊มอยู่
น้ำหอมหลวงพ่อเจริญ
ประเด็นย่ำรับน้ำนอนย่ำกินย่ำหยังกะสิบ่ขึ้นหอดอยู่ตลอดเวลา
กินบ่ได้นอนบ่หลับ
ปาดบ่ได้นอนบ่หลับ เป็นตาตั้งแห้ง
อุ้ย
<laughs> ต้องมาสีดก็บ่แห้งอยู่ติหนู หนูต้องไปเอาของหนูมาสีดคืน
บ่ได้ ไม่ได้เล่นของครับเสน่ห์ล้วนๆ
ไม่หนูไม่มี หนูว่าเรียนของ
ไม่ไปสีดเสร็จแล้วเหรอ
โบ บรู้แล้วบ่มี ข่อยก็บ่ฮู้
ลูกสาวเจ้าว่าได้ถือโทรศัพท์เขามาหาผู้บ่าว
ปวด
และนี่คือบรรยากาศก่อนสิขึ้นทำการแสดงสำหรับบ่าววีพระเอกวีนรบดินทร์กับน้องปามี่เพิ่นมีของมาฝากกันฝากหวานใจหวานใจก่อนสิทำการแสดงเพราะว่าน้องปามี่ก็สิ เป็นแดนเซอร์นำ นะครับทั้งเต้นทั้งแสดงส่วนพระเอกวีก็บ่ได้เต้นพระเอกวีก็เป็นศิลปินเป็นนักร้องมีโชว์ต่างๆก็ฝากแฟนคลับอย่าลืมติดตามคู่นี้อีกหนึ่งคู่บ้านฮักวีพีตอนนี้ก็เปิดบัญชีคู่เรียบร้อยแล้วดังนั้นพี่น้องอยากสนับสนุนอยากให้เห็นคู่นี้ประสบความสำเร็จคือจังบอดบอยกับซอแอนกาฝากติดตามเด้อพี่น้องเด้อให้กำลังใจทุกเวทีทุกการแสดงของทั้งคู่บ่ว่าสิเป็นน้องปามีและกับพระเอกวีณรบดินทร์นะครับแฟนคลับมีความคิดเห็นอย่างไรก็พูดคุยคอมเมนต์กันเข้ามาอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวสิเลาะเลาะ นะครับหาช็อตต่างๆมาฝากแฟนคลับช่องเราะหมอลำให้ได้เบิ่งได้ชมได้พูดคุยกันพี่น้อง